ส่องชีวิตเบลล่ากับเส้นทางสายบันเทิงที่ไม่คาดคิดค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นสาวน้อยลูกครึ่ง จัดได้ว่าเป็นนักแสดงสาวอีกคนหนึ่งที่มีเชื้อสายลูกครึ่งนะคะสำหรับสาวเบลล่าราณีหน้าสวยสายฝอแบบนี้นะคะ เพราะว่าได้เชื้ออังกฤษมาจากคุณพ่อค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ เบลล่าก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวไทยเต็มตัว เพราะเธอนั้นได้เกิดและโตที่กรุงเทพค่ะ เรียนและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมาโดยตลอดค่ะ ข้อที่สองค่ะ เป็นเด็กพาร์ทไทม์ค่ะ ในวัยเด็กของเบลล่าราณีนะคะ ก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไปค่ะ กินเรียนเล่นเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาค่ะ มีชีวิตธรรมชาติไม่ใช่คุณหนูสวยหรูมาจากไหนเลย สมัยวัยรุ่นนางเอกที่ฮอตมากเวอร์คนนี้นะคะ เคยทำงานพิเศษเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในร้านไอศกรีม เจ้าตัวบอกว่าเป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ว้าวว้าวถือได้ว่าใช้ชีวิตวัยรุ่นได้อย่างคุ้มค่าแบบสุดๆไปเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ เปิดตัวนางร้ายค่ะ ชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของเบลล่าราณีนะคะ ก็ได้กลับมารับโอกาสดีๆเข้าอย่างจังค่ะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั้นนะคะ ผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตอย่างรอยมารทางช่องสามค่ะ ทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักของประชาชนคนติดละครค่ะ แม้บทบาทที่ได้รับจะเป็นบทร้ายไม่ใช่บทนางเอกของเรื่องก็เถอะนะคะ แต่หลายคนก็จดจำเธอได้ดีจากละครเรื่องนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คุณชายพาปังค่ะ จากบทบาทตัวร้ายในละครเรื่องแรกของเบลล่าราณีนะคะ เธอก็ได้มีโอกาสได้วาดลวดลาย acting อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็กลายเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งของทางช่องสามไปเลยนะคะ จนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ โปรเจกต์ละครซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของทางช่องสาม อย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ก็ทำเอาสาวเบลล่านะคะ โด่งดังไปชั่วข้ามคืนเลยค่ะ โดยเธอได้รับบทบาทเป็นกลองแก้วค่ะ คู่กับพระเอกหน้าใสใหม่แกะกล่องอย่างเจมส์จิรายุค่ะ ในตอนที่มีชื่อว่าคุณชายพุฒิภัทรค่ะ แล้วก็กลายเป็นคู่จิ้นแฟนคลับกรี๊ดกราดกันมากที่สุดเลยค่ะ ข้อที่ห้า ขึ้นแท่นนางเอกฮอตค่ะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับจากละครซีรีส์เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุฒิภัทรดีเกินคาดค่ะ จนทำให้คนครึ่งประเทศรู้จักกับเบลล่าราณีในฐานะนางเอกน้องใหม่ที่มาแรงสุดๆด้วยเหตุนี้ทำให้ในเวลาต่อมาเบลล่ามีผลงานละครอีกหลายเรื่องเลยค่ะ แม้จะไม่เปรี้ยงปร้างเท่ากับคุณชายพุฒิภัทรแต่ก็ขึ้นแทนเป็นนางเอกฮอตครองบทบาททุกเรื่องไปเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ อิจฉาความรักค่ะ Lucky in Game อย่างเดียวไม่พอนะคะ ยัง Lucky in Love ด้วยค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นคู่จิ้นกับเจมส์จิรายุแล้วนะคะ พระเอกคู่ขวัญในละครเรื่องคุณชายพุฒิภัทรแล้วก็ไม่เคยเห็นเบลล่าราณีมีข่าวคราวกับหนุ่มคนไหนเลย เว้นก็แต่พระเอกช่องคู่แข่งอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์ค่ะ ที่แรกเริ่มเดิมทีนั้นไม่เคยยอมรับแล้วก็เปิดตัวให้โลกได้รู้เลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นคบหากัน แต่ปัจจุบันก็กลายเป็นคู่รักคนบันเทิงที่หวานแบบสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากเปิดตัวมาเมื่อไม่ช้าไม่นานมานี้เองนะคะซึ่งก็หวานแล้วก็น่ารักน่าอิจฉาไปสุดๆไปเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ บุพเพทำเปรี้ยงค่ะ ซึ่งใครๆต่างก็คิดว่าละครเรื่องคุณชายพุฒิภัทรนะคะ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของสาวเบลล่าราณีแล้วค่ะ เพราะทำให้เธอนั้นโด่งดังจนเป็นที่รู้จักและมีผลงานตามมามากมายเลยทีเดียว แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะ เมื่อล่าสุดละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะทำคะแนนแซงหน้าคุณชายวุฒิพัฒน์ไปหลายขุมเลยค่ะ ออกอากาศเพียงแค่ไม่กี่ตอนนะคะ ก็สร้างปรากฏการณ์ฮอตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ เบลล่าและกระโปบธนวัฒน์นะคะ พระเอกเรื่องจึงฮอตดังเปรียงปังจนฉุดไม่อยู่เลย หลายคนจับคู่จิ้นชนิดไม่เกรงใจพระเอกตัวจริงนอกจออย่างเวียร์เลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ